ตัวแม่มาแล้วค่ะ ใครว่ากระบะมือสองมันไม่จริงต้องเจอคันนี้ ISUZU SPACECAB รถคันนี้คือหล่อมาก ตัวแม่ไม่ได้มาเล่นๆ คันนี้ต้องซื้อให้สามีเท่านั้นค่ะ จะให้สามีขับรถเดิมๆได้ยังไงคะ ที่นี่เขาอัปเกรดให้เลิศๆแม็กสิบแปด นิ้ว หน้าจอใหม่ เก้า นิ้ว กล้องหลังจัดเต็ม ราคาเพียง สามแสนสามหมื่นหกพัน บาท ดาวน์ สามหมื่น บาท ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้น สามีต้องได้ขับค่ะ ของแถมจะหนักจะเต็ม ประกันภัยชั้นหนึ่ง แบตเตอรี่ลูกใหม่ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง เกียร์ เฟืองท้าย ยางใหม่ สี่ เส้น ตัวแม่เปย์ให้หมด สามีมีแค่หน้าที่ขับอย่างเดียว
นี่มันทางของพี่ชัด
รถไม่ไหว ที่สุดของความอุ่นใจ รับประกันหลังการขาย หนึ่ง ปีเต็มหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ซื้อให้สามีต้องเป็นของที่ดีที่สุดเท่านั้นค่ะ
Okay.
ใครสนใจอยากให้สามีขับรถหล่อๆทักหาแบมได้เลยนะคะ เรื่องรถมือสองไว้ใจโอมาคาเสะค่ะ รถดีมีประวัติเช็คได้ค่ะ